ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง องค์ประกอบของทานที่ให้แล้วมีผลมาก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้หน้า 124 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 22 หน้าที่ 375 ข้อที่ 308 ภิกขุทั้งหลาย อุบาสิกาชื่อนันทมารดา ชาวเมืองเวลุกันทกะ นั้นได้ถวายทักขิณาอันประกอบด้วยองค์6ประการ ในภิกขุสงฆ์มีสารีบุตรและโมคคัลลานะเป็นประมุข <coughs> ก็ทักขิณาอันประกอบด้วยองค์6ประการเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย องค์สามของผู้ให้ และองค์สามของผู้รับ องค์สามของผู้ให้เป็นอย่างไรคือ 1. ก่อนให้เป็นผู้ดีใจ 2. กำลังให้อยู่ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส 3. ครั้นให้แล้วย่อมปลื้มใจ นี่แลองค์สามของผู้ให้ องค์สามของผู้รับเป็นอย่างไรคือ 1. เป็นผู้ปราศจากราคะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ 2. เป็นผู้ปราศจากโทสะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ 3. เป็นผู้ปราศจากโมหะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ นี้แล องค์สามของผู้รับ อย่างนี้แล องค์สามของผู้ให้ และองค์สามของผู้รับ ภิกขุทั้งหลาย ทักขิณาที่ประกอบด้วยองค์หกประการ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แล การถือประมาณบุญแห่งทักขิณาที่ประกอบด้วยองค์หกประการอย่างนี้ ว่าห้วงบุญห้วงกุศลมีประมาณเท่านี้ นำสุขมาให้ มีอารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อสิ่งน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขดังนี้ ไม่ใช่ทำได้ง่าย โดยที่แท้บุญแห่งทักขิณานั้น ย่อมถึงการนับว่าเป็นห้วงบุญห้วงกุศล ที่จะนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ เป็นกองบุญใหญ่ทีเดียว เปรียบเหมือนการถือเอาประมาณแห่งน้ำในมหาสมุทรว่า เท่านี้อาฬหกะ เท่านี้ร้อยอาฬหกะ เท่านี้พันอาฬหกะ หรือเท่านี้แสนอาฬหกะ ไม่ใช่ทำได้ง่าย โดยที่แท้น้ำในมหาสมุทรย่อมถึงการนับว่า เป็นห้วงน้ำที่จะนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ เป็นห้วงน้ำใหญ่ทีเดียวฉะนั้น ผู้ให้ก่อนแต่จะให้เป็นผู้ดีใจ กำลังให้อยู่ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส ครั้นให้แล้วย่อมปลื้มใจ นี้เป็นความถึงพร้อมแห่งยัน ผู้รับ เป็นผู้สำรวมประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายคือท่านผู้ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะปราศจากโมหะไม่มีอาสวะ ย่อมเป็นเขตที่สมบูรณ์แห่งการให้ ทายกต้อนรับปฏิคาหกด้วยตนเอง ถวายด้วยมือตนเอง ยันนั้นย่อมมีผลมากเพราะตนและผู้อื่น ผู้มีปัญญามีศรัทธาเป็นบัณฑิต มีใจพ้นจากความตระหนี่ ครั้นบำเพ็ญทานอย่างนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลกที่เป็นสุขไม่มีความเบียดเบียน